เมื่อไฟฟ้าเปลี่ยนกล้ามเนื้อให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ณ คลินิกกายภาพบำบัดแห่งหนึ่ง คุณป้าอายุ 70 ปี เดินเข้ามาด้วยกล้ามเนื้อขาที่อ่อนแรง หลังการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า เธอพยายามยืนด้วยตนเอง แต่ทุกก้าวกลับสั่นคลอนจากกล้ามเนื้อที่ไม่ตอบสนองเหมือนในอดีต ทำไมขาถึงไม่ยอมทำตามใจสั่ง เธอถามด้วยน้ำเสียงที่ปะปนด้วยความกังวล นักกายภาพบำบัดอธิบายว่า กล้ามเนื้อคุณยังมีศักยภาพ แค่ต้องกระตุ้นให้มันตื่นขึ้นมา และในวันนั้นเอง เครื่องกระตุ้นไฟฟ้ากล้ามเนื้อ หรือ NEMS ได้กลายเป็นเครื่องมือชิ้นแรกที่จุดประกายการฟื้นตัว หลักการที่อยู่เบื้องหลังพลังของ NEMS NEMS ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือที่ส่งกระแสไฟเข้าไปในกล้ามเนื้อเท่านั้น แต่มันคือเทคนิคที่มีรากฐานจากฟิสิกส์ของไฟฟ้า และชีววิทยาของระบบประสาทกล้ามเนื้อ เป้าหมายของมันคือการกระตุ้นเส้นประสาทส่วนปลายที่ยังทำงานได้อยู่ เพื่อให้เกิดการหดตัวของกล้ามเนื้ออย่างควบคุมได้ ในกล้ามเนื้อที่ยังมีการเลี้ยงประสาทอยู่ แต่อ่อนแรง เช่น หลังผ่าตัด หรือเจ็บนานจนไม่ได้ใช้งาน NEMS สามารถเข้ามาแทนการออกแรงโดยสมัครใจในช่วงแรกได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเมื่อคนไข้ไม่สามารถใช้แรงตัวเองได้เต็มที่ งานวิจัยว่าไว้ช่วย ในคนปกติที่กล้ามเนื้อยังแข็งแรง NEMS ให้ผลดีมากกว่าไม่ออกกำลังกายเลย แต่ไม่แตกต่างจากการออกกำลังโดยสมัครใจ และไม่มีประโยชน์เพิ่มเติมเมื่อใช้ NEMS บวกการออกกำลังกายรวมกัน แต่ในคนที่กล้ามเนื้ออ่อนแรง แต่เลี้ยงประสาทได้ปกติ NEMS ให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการออกกำลังกายธรรมดาในระยะเริ่มต้นของการฟื้นฟู เมื่อฟื้นตัวเต็มที่ ความแตกต่างจะลดลง ความแรงของกระแสไฟฟ้ามีความสัมพันธ์ชัดเจนกับระดับของการเพิ่มความแข็งแรง งานวิจัยส่วนใหญ่เน้นที่กล้ามเนื้อควอดไรเซปส์หรือต้นขาด้านหน้าโดยตรง เพราะเป็นกล้ามเนื้อที่มักจะสูญเสียมวลเร็ว และมากหลังบาดเจ็บหรือผ่าตัด เทคนิคที่ได้ผล พารามิเตอร์ที่ต้องรู้ รูปคลื่นที่นิยม Burst Modulated AC เช่น Russian Stimulation และ Symmetrical Biphasic Waveform ช่วงเวลาชีพจร 200-600 ไมโครวินาที ความถี่ 20-100 pps ตำแหน่งแผ่นอิเล็กโทรด ควรวางใกล้ motor point ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เส้นประสาทเข้าสู่กล้ามเนื้อ หมายเหตุ เครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าท้องตามโฆษณาทีวี มักไม่มีพารามิเตอร์เหมาะสมในการกระตุ้นกล้ามเนื้อจริง จึงไม่มีผลในการสร้างกล้ามเนื้อ ในคลินิก นักกายภาพไม่วัดระยะเวลาที่กระตุ้นเป็นนาที แต่จะนับจำนวนครั้งของการหดตัว เหมือนกับการนับ set and rep ใน weight training เพื่อเน้นผลการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ สะท้อนสู่ภาพใหญ่ ความเข้าใจและใช้งาน NMES อย่างถูกต้อง จึงเป็นการบูรณาการทั้งความรู้ด้านกายวิภาค ระบบประสาท ชีวฟิสิกส์ และทักษะคลินิก ซึ่งเปลี่ยนจากแค่การเปิดเครื่องและปล่อยไฟฟ้า ให้กลายเป็นศิลปะแห่งการฟื้นกล้ามเนื้อ และในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมา คุณป้าคนนั้นก็ก้าวเท้าอย่างมั่นคงด้วยแรงกล้ามเนื้อที่กลับคืนมา ด้วยไฟฟ้าเพียงเล็กน้อย แต่พลังใจมหาศาล